นิกกี้ ณฉัตร หนุ่มใต้หน้าคมที่มีความน่ารักปนกวนๆอยู่ในตัว หนุ่มหล่อหน้าคมพิธีกรรายการวัยรุ่นขวัญใจคนรุ่นใหม่หลายๆคน มาส่องประวัติ นิกกี้ ณฉัตร หนุ่มใต้เจ้าเสน่ห์จากจังหวัดนครศรีธรรมราช นิกกี้ มีชื่อจริงว่า ณฉัตร จันทพันธ์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนา พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นพี่ชายของเมาส์ ณัชชา จันทพันธ์ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด จบการศึกษาระดับมัธยมปลายจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี มหาลัยจบการศึกษามนุษยศาสตร์จากม.รามคำแหง นิกกี้เริ่มเข้าวงการบันเทิงจากการประกวด แอล จี Star Talent และมีชื่อเสียงจากการเป็นพิธีกร โดยเริ่มเป็นที่รู้จักมากในรายการ โอ ไอ ซี ตามมาด้วยรายการรถโรงเรียนไฮสคูล นิกกี้เป็นพี่ชายของเมาส์อดีตบอยแบนด์วง บี โอ วาย หลายๆคนชอบคิดว่าเลโอเมาส์และนิกกี้คือพี่น้องกัน จริงๆแล้วเลโอเป็นเพื่อนสนิทของทั้งนิกกี้และเมาส์ ด้วยเป็นหนุ่มใต้มาตั้งแต่กำเนิด เมื่อช่วงแรกที่เข้ามากรุงเทพ เขารู้สึกอายมากที่พูดกลางไม่ได้ ติดสำเนียงทองแดง แต่เมื่อเขาโตขึ้น เขากลับภูมิใจที่เป็นคนใต้ และพูดภาษาใต้ออกสื่ออยู่บ่อยๆ